ต้นนี้พอฟื้นไหม
ฟื้นก็ดิน
ค่ะ
คืองี้ไอ้ตอนนี้นะอาจารย์โอ้ยคนที่ผ่านไปผ่านมาขายไม้ตอนนี้ให้ผมเถอะ
เนาะพ่อเนาะ ค่ะ อ๋อไม้
จะขายไม้จนแซงไปแล้วไงเห็นไหม
<laughs> เห็นแล้วหนูเห็นพ่อแซมไปแล้ว
ไม่ได้เจตนาปลูกต้นคู่หรอกนะเนี่ยที่มาที่ไปตอนนี้มันมี มันเป็นประติมากรรมเลยตอนนี้
<laughs>
<laughs> คืองี้ต้นมะละกอที่ตายอ่ะ
ค่ะ
ที่มันเสียเขาเทดินเนาะดินเพาะชำมะละกออาจารย์กำลังคิดดูสิ
ใช่ค่ะ
มันต้องดินหน้าดินเกรด A 3A แล้วก็ยังผสมปุ๋ยหมักยังผสมขี้เถ้าแกบยังผสมขุยมะพร้าว
ค่ะ ค่ะ
ก็เอามาใส่จากดินเรียบๆเนี่ยนูนขึ้นนูนขึ้นเนี่ยฟื้นเลย
อ่า โอ
ฟื้น้เลย
เนาะพุ่งเลยนะพ่อเนาะ
แล้ววิธีการจากฟื้นก็คือตัดแขนกุดแขน กุดแขนเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยมันกุดแขนมันเนี่ยมันพอถึงมันได้อย่างนี้ทุเรียนที่สมโทรมต้นแก่ๆอาจารย์นะ ที่มันมีกิ่งแห้งอย่าปล่อยไว้ พยายามตัดเพราะว่าไอ้กิ่งแห้งเนี่ยมันคือดูดน้ำ
คือ
มันคือดูดน้ำดูดออกไป
มันก็ดูดน้ำดูดธาตุอาหารออกไปเนาะ ออกไป
มันเหมือนกับอาจารย์อาบน้ำแล้วพาดผ้าอะไรไว้ปากโอ่งแล้วจิ้มไปเนี่ยมันเหมือนการลักน้ำเลยนะ ทั้งที่มันไม่ใช่สูญญากาศนะผ้าเนี่ยคือการลักน้ำนะฉันใดกิ่งแห้งก็คือการลักน้ำฉันนั้นเพราะนั้นให้ชาวสวนเนี่ยตัดกิ่งแห้งกิ่งอะไรออกซะให้หมด
อ่า ค่ะ อ่าฮะ ค่ะค่ะ
ตัดปลายเรื่อยไป
อืม
ฟื้นได้ฟื้นได้
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเลี้ยงกระโดง เนี่ยเลี้ยงกระโดงแบบเนี้ย สุดท้ายก็กลับมาเป็นความสมบูรณ์ได้อีกครั้งหนึ่ง
โอ้โหแล้วดูแข็งแรงด้วยนะพ่อ
ฮะ ครับมันอาจจะไม่หล่อเหมือนต้นเสาแต่ให้ลูกได้
อ่าฮะ
อย่างต้นนี้เนี่ยถ้าทำปีหน้าเนี่ยใบขนาดนี้มันก็น่าจะได้สัก20 ลูก20 ลูกได้
พยายามถามว่าอะไรนะ ตอนมันโทรมเหรอคะมันโทรมขนาดไหนโอ้เราว่าโทรมเยอะเลยนะ ก็พ่อบอกว่าเขามาถามซื้อไม้อะ
ถามซื้อไม้ <laughs> ก็ไม่โซนยังไงปลูกคู่เนี่ย
จนพ่อปลูก
<laughs> เนี่ยอันเนี้ยหลักฐานเนี่ยหลักฐานเนี่ยพอโกหกไปได้เพราะหลักฐาน
ค่ะ
มันเป็นทุเรียนต้นคู่ในระหว่างที่กระแสต้นคู่ยังไม่มีเลยซ้ำไป
ค่ะ
หลายปีแล้วนะเนี่ยทั้งด้วงทั้งด้วงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยด้วงนี่
ค่ะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเลยต้นนี้นี่
แกร่งแล้วนะ
หนูชอบนะเนี่ย
แกร่งสวยนะเหมือนมะม่วงอ่ะมันเหมือนมะม่วงอ่ะ
มันเหมือนต้นมะม่วงอย่างพ่อว่าแหละมันไม่เหมือนทุเรียนนะเนี่ย <laughs> โอ้โหมันแข็งแกร่งมากเลยเนี่ย ประติมากรรม
อาจารย์มองอย่างนักวิชาการไง
ค่ะ อืม
แต่ถ้าชาวสวนเขามองเขายี่นะ เขายี่นะเขาไม่ได้มองเขาจะเฮก็อยู่สภาพนู้น
ทางโน้นเนาะค่ะพุ่มสวย
แต่ถ้ามองแบบนักวิชาการน่ะคืออาจารย์รู้ปูมหลัง
ๆค่ะ
โปรไฟล์เขาเป็นไงมา <laughs>
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะพ่อเออเนี่ย แข็งแรง ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเนี่ยปรับตัวได้แล้ว
อันนี้ก็แนวเดียวกันเนี่ยแนวเดียวกัน
ค่ะ
ใบชุดนี้ออกมา ติดแก่แล้วเขาข้างแก่แล้วพ่อก็คงจะต้องอินเจ็คสักรอบหนึ่งก่อน
ค่ะ
แล้วรอบ
คือเวลาช่วงเวลาที่เราอินเจกเนี่ยพ่อ
ให้ใบอ่อนต้นทุนนี้แตกก่อนแล้วก็เขา
อ่า
พอใกล้ก็จะแก่ก่อนเนี่ยจังหวะนั้นเนี่ย
อ๋อ
ถ้าเราไปเอาอินเจ็คในช่วงที่เขากำลังจะปริมันเหมือนบล็อก
ค่ะค่ะ
มันเหมือนบล็อกใบ
อ๋อ มันเหมือนมันจะไปหยุดใบนะพ่อเนาะ
เพราะมันคือ phosphorus acid นะเนาะ
ค่ะใช่ค่ะนี่พ่อก็เติมดินไปแล้วนี่
เติมแล้ว
ต้นเก่าแก่พ่อสมัยนู่นเลย สมัยปลูกมะละกอ
ถ้าย้อนกลับไปก็ น้องบุ๋มเรียนมัธยมอ่ะ <laughs> น้องบุ๋มเรียนมัธยมอ่ะ
ค่ะ แปลงโน้นเนาะพ่อเนาะแปลงต้นมะละกอเนาะ
ทุเรียนเนี่ยถึงกิ่งเขาจะสมดุลแล้วก็ตามอาจารย์
ค่ะ
มันควรจะมีการตัดเพื่อกระตุ้น บางทีส่วนนี้โอเคแล้วกิ่งประธานเพียงพอแล้วแต่ก็ขอให้มีการเล็มบ้างอ่ะอาจารย์นึกออกไหม
ค่ะ
คือทั้งที่กิ่งเนี่ยลงตัวหมดแล้วแต่ก็ต้องเล็ม
มันดีแล้วโครงสร้างมันดีแล้วยังไงก็ต้องทำ
เพื่อให้เขารู้ว่าฉันจะสั่งให้คุณแตกอ่ะ
กระตุ้นกระตุ้นเนาะ
เหมือนเขาจะสั่งให้คุณแตกความรู้สึกว่าถ้าโดนตัดแล้วนะฉันจะต้องแตก
ค่ะ ค่ะมันเหมือนกับว่าเราลด เราต้องการส่งฮอร์โมนบางตัวด้วยนะพ่อ กระตุ้นให้มันเกิดการแตกด้วยค่ะ
ถูกอันนั้นอาจารย์พูดยังไงของอาจารย์เป็นนักวิชาการแต่พ่อได้มาจากทุเรียนงามๆสมัยที่พ่อยังทำสวนใหม่ๆอ่ะแล้วเวลาลมพัดแรงๆแล้วกิ่งเขาหักอ่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อ
พออีกไม่กี่วันเลยเขาจะแตกอลังการเลย ซึ่งพออธิบายไม่ได้ว่ามันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนตัวไหนเพราะพ่อไม่ได้เรียนด้านนี้มาใช่ไหม
อ่า <laughs> อ่า
พ่อก็อาศัยแบบนกขุนทองครูพักรักจำเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
ว่าถ้ากิ่งหักเมื่อไหร่เดี๋ยวมันแตก
อืม
เพราะนั้นก็เลยบอกว่าถึงหล่ออยู่แล้วโครงสร้างกิ่งดีแล้วก็ต้องตัด
ก็ต้องตัดเพื่อกระตุ้น
เพื่อฉันสั่งให้เธอแตก
ค่ะ อืม
<laughs> ส่วนเรื่องฮอร์โมน
ค่ะ
อาจารย์ไปพูดไปคุยเอาเอง
อ่า อ่า
<laughs> ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ
ดู
ผ่านลำต้นเน่าผ่านเนี่ยลำต้นเน่านะอันเนี้ย
นี่พ่อนะ
ลำต้นเน่า อาจารย์ครับเนี่ยในยุคก่อนนะ การเน่าของโคนทุเรียนเนี่ยเขาจะเน่าแผลแคบแต่เน่าสูง
ค่ะ เน่าลามจากจริงๆมันมาตั้งแต่โคนรากแล้วพ่อเนาะ
ครับ เขาจะไม่เคยมีประเภทเน่าต่ำแล้วรอบต้น
อ่า รอบ อ่า
ไอ้เน่าต่ำแล้วรอบต้นเนี่ยนะมักจะไม่มีการขับน้ำ
โอ
ไม่มีการขับ้น้ำนะ
ไม่ขับน้ำออกมาให้เราเห็น
ไม่ช้ำไม่ขับน้ำเหมือนกับเน่าแบบเก่าๆ
ค่ะ
เน่าแบบเก่าๆคือเน่าแผลแคบๆแล้วขึ้นสูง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 เป็นทาง
ค่ะค่ะ
มาตามท่ออาหารท่อน้ำเนี่ย
อ่า ค่ะค่ะ
แต่เน่าปัจจุบันเนี่ยบางทีเน่าขึ้นมาแค่นี้แต่อย่าฟักลงไปรอบนะหมดแล้ว
ค่ะ อ๋อ
จิกตรงไหนก็เป็นสีคล้ำน้ำตาลแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
แต่ไม่มีแผลเพราะนั้นไอ้โรคนี้เนี่ยชาวสวนต้องสังเกตคุยกับใบให้รู้เรื่อง
ค่ะแบบนั้นก็เลยทำให้เราสังเกตยาก
สังเกตยากเพราะไม่มีน้ำ
ใช่ไหมพอเนาะ ค่ะ
ไม่มีการขับ
แต่ถ้าแบบเนี้ยเวลามันเน่าขึ้นสูงเนี่ยเราเห็นง่าย
โอ้ มองไกลๆก็เห็นแล้วเช้าๆอ่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
อืมแต่แบบเนี้ยโอกาสรอดมันก็จะมีเยอะกว่าแบบ
มีเยอะกว่า
รอบต้นนะพ่อเนาะ
ครับรอบต้นนี่
ค่ะ
พอเป็นแล้วนี่หลอดยากแล้วก็เปลือกเสียหมดแล้วอ่ะครับ
อืม โอ้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นเน่าแบบนั้นนะพ่อ ทำไมมันเป็นแบบนั้นนะพ่อ ทำไมแต่ก่อนมันถึงเป็นแบบนี้
ไอ้เมื่อก่อนมันคือพออันนี้พ่อก็เป็นการเดาเป็นการคาดนะ
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเชื้อน่าจะเป็นไฟท็อปอย่างเดียว ปัจจุบันเนี้ยมันคงจะมีการ ร่วมกันกับ น่าจะมากกว่า2เชื้อขึ้นไปด้วยซ้ำไป
ค่ะค่ะมันลามมันทำลายหรือ
มันไม่ใช่ท็อปไฟท็อปทอร่าอย่างเดียวละ
ค่ะค่ะ
มันคงจะมีการ สหกัน
ค่ะ
สหเชื้อกันมันจึงเปลี่ยนรูปแบบของการระบาด เปลี่ยนเอกลักษณ์ของรูปร่างหน้าตาของมัน
แล้วเดี๋ยวนี้เราทำต้นเนี่ยเราทำโครงสร้างต้นเนี่ย หนูว่าเราก็ส่งเสริมเนื้อไม้ให้มันอ่อนแอเหมือนกันนะ
ใช่
ค่ะ
ใช่เลย
ค่ะเพราะว่ามันโตเร็วนะพ่อเนาะ
โตเร็วปุ๋ยเยอะโดบเยอะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อวบเยอะ
เวลาเป็นอะไรก็เลยรุนแรง
รุนแรง
<laughs> รุนแรง
เนี่ยเปลือกแบบเนี้ย เน่าแทบไม่เป็นแล้วนะ
โอ้โหพ่อ
มันเน่าแทบไม่เป็นแล้ว
<laughs> มันแบบว่ามัน
มีอยู่อย่างเดียวคือด้วง
อ่าค่ะ
ด้วง เพราะเปลือกฟูๆอย่างเงี้ยด้วงจะชอบ
มันมีที่หลบด้วยมั้งพ่อ ฟูฟูเปลือก หน้าดินเกรดเอเอเอพอเนี่ย
อันนี้อยู่ในนี้ ถ้าเดี๋ยวมะละกอไม่งอกมะละกอเสียหายก็ดินก็ไปอยู่ต้นไหนที่เป็นต้นเป้าหมายก็ที่มันสมบูรณ์น้อยๆก็ไปอยู่นั่น
อ่า ค่ะโอ้นี่